มึงเคยยืนโง่ๆริมทะเลและสงสัยไหมสัตว์ว่าน้ำขึ้นน้ำลงแม่งเกิดขึ้นได้ยังไงวะ ใครแม่งมาแอบหมุนก๊อกเปิดปิดน้ำทะเลเล่นหรือไง มึงไม่ต้องไปคิดเยอะ ตัวการหลักๆเลยนะ คือไอ้ดวงจันทร์ ใช่ ไอ้ก้อนกลมๆขาวๆที่ลอยอยู่บนหัวมึงนั่นแหละ แม่งไม่ได้มีดีแค่ให้หมาหอนเว้ย เรื่องมันง่ายๆแค่นี้ ไอ้ดวงจันทร์เนี่ยแม่งมีแรงดึงดูด แล้วมันก็เสือกมาดึงน้ำทะเลบนโลกให้ปูดหรือนูนขึ้นมาตามมัน นึกภาพตามนะ เหมือนมึงเอาแม่เหล็กไปลอนน้ำอ่ะ ซึ่งจริงๆ แม่งทำไม่ได้ แต่ช่างแม่งเหอะ กูเปรียบเทียบ พอน้ำฝั่งหนึ่งโดนดึงจนปูด โลกแม่งก็หมุนติ้วติ้ว ไอ้ตุ่มน้ำที่ปูดๆนั่นแหละ มันก็เคลื่อนไปรอบโลก กลายเป็นน้ำขึ้นให้มึงเห็นไงสัตว์ อ้าว แล้วน้ำลงล่ะ ก็ง่ายๆ พอน้ำแม่งโดนดึงไปปูดที่อื่น ที่ที่มึงยืนอยู่แม่งก็แฟบไง น้ำมันก็น้อยลง อ้อไอ้ดวงอาทิตย์แม่งก็ดึงนะเว้ย แต่ดวงจันทร์แม่งอยู่ใกล้กว่าไง พลังป่วนตีนมันเลยเยอะกว่า แล้วแม่งทำให้โลกเป็นยังไงวะ มึงคิดว่าแม่งแค่ทำให้น้ำกระเพื่อมเล่นๆเหรอ ไอ้น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย แม่งโคตรพ่อโคตรแม่สำคัญ มันคอยกวนหรือคนน้ำในมหาสมุทรเว้ย มันพัดเอาออกซิเจน พัดเอาอาหารไปให้พวกปะการัง พวกปลาตีน หอย ปู ที่รอแดกอยู่ตามป่าชายเลน แถมไอ้แรงเสียดสีของน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย แม่งคอยเบรกให้โลกหมุนช้าลงด้วยนะสัตว์ ใช่ สมัยไดโนเสาร์วันหนึ่งแม่งมีแค่ 22 ชั่วโมง แล้วถ้าโลกเราไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงล่ะ จะได้ไหมสัตว์ ถ้าพรุ่งนี้ดวงจันทร์แม่งระเบิดตู้ม หายไป หรือแค่เลิกดึงน้ำ มึงว่าชิวปะ กูบอกเลยว่า ชิบหายครับ น้ำทะเลแม่งจะนิ่งสนิท นิ่งแบบไม่ขยับ นิ่งเหมือนน้ำในส้วมที่มึงไม่กดมา 3 วันน่ะ พวกป่าชายเลนที่ต้องรอให้น้ำท่วมแม่งตายห่าหมด สัตว์ทะเลที่รอน้ำพัดอาหารมาให้ แม่งก็อาจตายกันยกครัว พอน้ำแม่งไม่หมุนเวียน ขี้ปลาซากสัตว์เน่าๆแม่งก็จะกองรวมกัน ทะเลแม่งจะกลายเป็นซุปบูดชามยักษ์ สรุปสั้นๆ ถ้าโลกนี้ไม่มีน้ำขึ้นน้ำลง มึงไม่ต้องห่วงเรื่องไปเดินเล่นชายหาดหรอกสัตว์ มึงห่วงก่อนเลยว่ากลิ่นเน่าแม่งจะลอยมาถึงบ้านมึงเมื่อไหร่วะ สนใจเรื่องปั่นๆแบบไหนอีกไหม ถามมาได้เลยครับ